เล่นของใหญ่ก่อนเลย
เล่นวาล์วเลย
เล่นวาล์วก่อนตอนไปหมื่นสองครับ
หมื่นสองโอเค
แต่เขา เหมือนเดิมครับ
แล้วอาการคืออาการสั่นใช่ไหม
เหมือนเดิมวันแรกกับวันสุดท้ายเกือบสองเดือนก็เป็นเหมือนเดิม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกนายนะครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมที่กดติดตามมานะครับแล้วก็บางคนบอกว่าดูผมทุกคลิปเลยนะครับดูทุกคลิปเลยดูจนไประดับแน่นอนยังไงก็อย่าลืมนอนพักผ่อนบ้างนะครับก็นั่นแหละครับ บางครั้งที่ผมลงลงคลิปไปลงข้อมูลต่างๆไปนั้นก็อยากให้เพื่อนสมาชิกไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับก็นั่นแหละอย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้วแล้วจะเป็นช่างฮะก็ทำหน้าที่ช่างให้ถูกต้องนะให้ดีนะก็พยายามศึกษาฝึกฝนนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีนั้นเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับการวิวัฒนาการของระบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นก็ค่อนข้างแยบยลบางครั้งก็จับกันหาลำบากนะครับหาจุดเจอยากเหมือนกันนะครับ ดังที่ผมเคยบอกไปว่าบางครั้งก็เพื่อจะหาเจอนั้นก็โอ้โหลื้อกันหมดเป็นคันๆก็เจอนะครับลื้อกันลื้อกันหมดเลยนะทั้งคันก็ยังมาหาไม่เจอก็มีนะครับก็นั่นแหละครับ ฉะนั้นบางจุด อะไรที่เรารู้นะครับเราพอมีความรู้บ้างหรือว่าเราผ่านงานตรงนั้นมาเราก็จะมาอา บอกเพื่อนสมาชิกกันนะครับแต่ก็อยากให้ไปทำกันเองนะครับไม่ต้องห่วงผมหรอกครับก็อย่างบอกนะครับไม่ต้องมาห่วงช่างเล็กเราอยากให้ช่างเล็กทำให้ลองไปทำกันดูนะครับบางครั้งก็นั่นแหละ อ่าเป็นเส้นผมบังภูเขาหรือว่าเส้นเขาบังภูผมอะไรประมาณนั้นก็มีนะครับ ก็จุดเล็กๆบางครั้งเรามองข้ามไปแต่ว่าปัญหาที่ตามมาเกิดจากจุดนิดเดียวนะครับทำให้ปัญหาทุกอย่างบานปลายก็เยอะนะครับ หลายๆอย่างนะที่ผมพูดไปนั้นบางครั้งเพื่อนสมาชิกมาหาผมอยากให้ผมช่างเล็กทำให้นะครับผมไม่มีเวลาครับเพราะว่าจริงๆแล้วร้านผมเป็นร้านเล็กๆเองนะครับร้านผมเป็นร้านเล็กๆนะครับก็ให้ช่างบิ๊กนะครับเป็นคนทำงานนะผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะเอาแนวทางต่างๆเอาวิธีการวิธีการวิเคราะห์นะครับถ้าเราวิเคราะห์ไปถูกทางนะครับว่าสาเหตุตรงนั้นมันเกิดจากตรงไหนนะครับมันจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับ มองจุดหนึ่งจุดสองจุดสามไปแล้วก็ข้ามนะครับข้ามบางจุดที่ไม่จำเป็นเราก็ตัดออกไปนะครับอย่างเช่นการเช็คฟิวส์แต่ละอย่างไม่ต้องไปจำไปเช็คฟิวส์ทั้งหมดหรอกครับเราต้องรู้ว่าสตาร์ทไม่ติดเนี่ยเราควรจะไปตรงไหนก่อนนะครับไม่ใช่ไปไล่ฟิวส์ทั้งหมดไม่ใช่นะครับหลักๆก็มีฟิวส์อะไรบ้างครับมีอยู่ สองสาม ตัวนั่นเองนะครับรีเลย์ก็มีอยู่ สองสาม ตัวนะทำที่เครื่องติดสตาร์ทไม่ติดตอนนี้บางคนถอดทุกตัวมาเช็คต้องรู้ตำแหน่งมันก่อนนะครับว่าอะไรคือคืออะไรนะครับเครื่องไม่ติดก็มีอะไรบ้างนะอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับนะครับก็หนึ่งไฟนะสองอากาศสามน้ำมันนะครับเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับจุดสันดาปว่าตรงไหม รอบเครื่องอะไรถูกต้องไหมและจุดระเบิดได้ไหมผิดข้ามเคลื่อน mark ผิดไหมฟังเสียงเครื่องก่อนนะพยายามฟังนะครับฟังเสียงเครื่องมาสตาร์ทวางเราต้องรู้ว่าเสียงเครื่องมันผิดเพี้ยนไหมไหมเราเป็นช่างเราก็ต้อง พยายามสังเกตนะครับทำให้สังเกตสังเกตเครื่องยนต์นะครับบางคนแค่ติดเครื่องฟังเสียงขับเข้ามาก็รู้แล้วว่าอะไรเสียนะครับก็เจอกันบ่อยๆนะครับกับเคสพวกนี้นะครับบางครั้งยังไม่ทันจะจับลงมือเลยบอกว่าไอ้นี่เสียแน่นอนเลยรู้แล้วนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเขาสนใจเขาใส่ใจไม่ใช่ลูกค้าขับเข้ามาหาเราสนใจอะไรครับสนใจจะได้ตังค์เท่าไหร่ว่าเคสนี้อะไรประมาณนั้นสนใจโอ้ยลูกค้าสวยจังเลยเนี่ยรถสวยนะ รถมันสวยนะแต่มันซ่อนอะไรไว้บ้างข้างในเราต้องดูครับรถ เรารถเข้ามาปั๊บเราต้องรู้แล้วว่ารถรุ่นนี้ระบบมันมีอะไรบ้างนะครับถ้าเราศึกษาไว้นะครับบางรุ่นอย่างผมเองผมบอกไว้ผมไม่ได้รู้ทุกรุ่นนะครับไม่ได้รู้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเหมือนกันนะครับแต่รถที่ผ่านเข้ามาหาผมเนี่ยบางครั้งทำไมผมมองเร็วทำไมถึงทำงานไม่ค้างอะไรประมาณนั้นก็เพราะว่า ผมผ่านงานพวกนี้ผมต้องดูหลังเลิกงานมาผมก็มานั่งวิเคราะห์นั่งศึกษาว่าบางเคสที่มันติดจริงๆก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับบางครั้งก็แก้บางที สามสี่ วันก็ไม่เจอเหมือนกันปัญหายากๆวันนี้บางทีมันไม่ออกอาการที่เรานะครับแต่ไปออกอาการกับลูกค้านะครับบางทีร้อนแล้วเป็นนะครับวิ่งวิ่งวิ่งไปสักวันสองวันบางทีแล้วร้อนจะจัดก็เป็นนะอันนั้นถามว่าหายากไหมหายากนะครับ อ่านั่นแหละบางครั้งผมก็ไม่ได้เก่งที่มาหาผมต้องจบไม่ใช่นะครับก็ต้องเข้าใจกันนะครับ <coughs> แล้วก็เพื่อนๆมาบอกว่ามาก็ไม่เจอช่างเล็กเลยนะครับบางครั้งมาก็บอกว่าช่างเล็กไม่หาที่นั่งหาที่อะไรให้เลยมาถึงก็นั่งกันยืนผมบอกแล้วว่าร้านผมผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านมาหาผมนะครับให้ไปทำกันเองนะครับจริงๆแล้วบางเคสก็ต้องเข้าใจกันนะครับว่าผม เป็นช่างนะครับไม่สามารถจะบางครั้งก็ออกไปต้อนรับเพื่อนสมาชิกได้ทั่วถึงนะครับก็ ออกไปเอ้ยพี่นั่งตรงนี้นี่นะบางทีก็เวลาทำงานจะต้องเน้นต้องใช้สมาธินะครับช่างเวลาทำงานต้องใช้สมาธิอย่างผมซ่อมกล่อง อี ซี ยู ของแก๊สนะฮะผมต้องนั่งซ่อมต้องพิจารณาดูว่าไล่มาถึงจุดนี้แล้วจุดนี้ตรงนี้ไปไหนนะบางทีไปนั่งคุยเพื่อนสมาชิกมาคุยเนี่ยลืมเลยครับคำว่าลืมลืมเลยนะครับหรือว่าทำงานกับรถเนี่ยเราทำอยู่กับรถกำลังเช็คสายไฟเช็คระบบไฟอยู่ไล่อ่าสายเซนเซอร์ตรงนี้วิ่งไปนี่ไปนี่ไปนี่ไปถึงตรงนี้แล้วมาถึงตรงนี้แล้วใกล้แล้ว พอจะเปิดนะลูกค้ามาช่างช่างขอปรึกษาหน่อยเอาละสิครับได้ไหมครับได้นะครับแต่ผมก็ทำไม่ได้แล้วคันนี้นะครับต้องไปทำคันอื่นก่อนนะครับสมาธิตรงนี้ก็จะหายไปนะครับเราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่อีกแล้วนะครับต้องมาไล่ใหม่แล้วมันรู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนต้องมาใหม่มามาใหม่ใหม่นะครับมาจับต้นชนปลายใหม่อันนั้นจะเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้น ช่างต้องมีสมาธิในการทำงานนะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับ บางคนทำงานก็ต้องใช้สมาธิบางคนก็สามารถทำได้ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำได้ยังไงนะครับบางครั้งผัดข้าวเหมือนกันนะครับเขาแม่ค้าผัดข้าวเราไปชวนเขาคุยแทนที่จะใส่น้ำตาลไปใส่ชูรสก็ยังมี <laughs> นะครับก็นั่นแหละครับบางครั้งก็ให้สมาธิกับการใช้งานการทำงานด้วยนะครับเพราะว่าการทำงานเราคนต้องใช้สมาธินะครับ นะสมาธิเอาไว้คิดนะครับว่าเออมันจะไปถึงไหนแล้วว่าตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วไล่ไปตรงนี้แล้วทำไมไม่เจอติดอะไรนะบางครั้งก็ต้องว่ากันไปนะครับแต่บางครั้ง เพื่อนมาหาชวนคุยแป๊บหนึ่งอันนั้นคนละแป๊บละแป๊บงานไม่เดินแล้วครับมันก็ธรรมชาตินะครับก็ต้องอันนี้คือคุยให้ฟังนะไม่ได้บ่นนะครับ หลายๆคนคงเจอปัญหานี้นะครับบางครั้ง กำลังไล่นอนอยู่ใต้ท้องรถนะช่างเพื่อนช่างอ่ะลูกค้ามาช่างไปไหนอ่ะขอคุยหน่อยสิต้องมุดออกมานะครับมือก็เลอะน้ำมันโทรศัพท์ก็มาต้องมาจับโทรศัพท์ น้ำมันมือนี่เลอะคักเลยฮัลโหลว่าไงครับจ้างอยู่ไหนโอ้โหไม่ต้องทำงานกันแล้วครับนั่นแหละคือปัญหาทำไมผมถึงไม่รับโทรศัพท์นั่นแหละครับ บางครั้งก็ต้องมีขั้นตอนนิดนึงนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับขอให้เข้าใจกันอย่างเดียวนะครับขอให้คุณมองภาพออกมาว่าการทำงานของแต่ละคนเป็นยังไงนะการซ่อมแต่ละจุดต้องต้องใช้ คล้ายๆว่าใช้สมาธินะครับในการทำงานนิดนึงคือไม่งั้นจะผิดพลาดนะครับไล่ไปแล้วทำงานก็ไม่จบก็ไม่ได้ดีบางครั้งงานยากๆก็ต้องว่ากันครับอย่างเช่นเคสนี้นะครับเคสนี้นะครับเพื่อนสมาชิกบอกว่าโอ้ยนะครับ ไปทำมาหมด ไหลแล้วครับไหลแล้วนะหลักหมื่นแล้วนะครับก็ไม่จบนะครับนะครับเปลี่ยนมาหลายจุดแล้วนะครับมาดูกันเลยครับว่าเขาเป็นอะไรมาทำไมถึงไม่จบครับไปดูกันครับ นี่ครับคันนี้ Vios นะครับ Vios เห็นบอกแก้ปัญหาไม่จบไปมาโดนมาเยอะแล้ว โดนมาเยอะครับคันนี้เขาบอกโดนมาเยอะ ซิ่งด้วยนะครับ เป็นไงบ้างพี่ก่อนหน้านี้โดนมาอะไรมาบ้าง
ไปหาช่างช่างบอกวาล์วครับ เล่นของใหญ่ก่อนเลย
เป็นวาล์วเลย
เล่นวาล์วก่อนเลย
อ่าเครื่องสั่นใช่ไหม
เครื่องสั่น
อ่า
เราเล่นบอกว่าวาล์ว
อ่า
อ่าแล้วทำวาล์วครั้งแรกไม่หาย
อ่าทำวาล์วหมดเท่าไหร่โดนไปเท่าไหร่แล้ว
ก็ ตอนไปหมื่นสองครับ
หมื่นสองโอเค
แถว บริเวณ สวนหลวงนั่นแหละไม่อยากบอกไม่ต้องบอกครับ
อ่าไม่ต้องบอกอูไม่ต้องบอกอูอ่าไม่ต้องบอกอูครับ
ต้องบอก เล่นอันใหญ่ก่อนเลยแล้วไม่หาย
อ่า อ่า
แล้วก็มาเล่นอันเล็กแล้วก็ไปนะครับอะไรแนะนำไปก็ไปหมดแหละเปลี่ยนคอย
เห็นเห็น เห็นว่าเปิดเปิดฝาวาล์วมาสองสามรอบเลยเหรอ
รอบแรกไม่หาย ทำเปลี่ยนคอยก็ไม่หาย
อ่า
หัวฉีดก็ไม่หาย
เปลี่ยนบัญชีก็ไม่หาย
เขาแนะนำไปให้แก้วาล์วให้
อ่า
ก็ไม่หายอีกครับ
อืมอาการคืออาการจริงๆแล้วอาการคืออาการสั่นใช่ไหม
เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมวันแรกกับวันสุดท้ายเกือบสองเดือนก็เป็นเหมือนเดิม
อ่า
มาที่นี่แหละครับจบเลยครับ
เหมือนเดิมเพื่อนเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นอาการเป็นอะไร สั่น
สั้นครับ
สั่นสั่นเดินแค่สามสูบนะครับ
สามมันเจ้าเข้าเลยเดิน
สั่นเดินแค่สามสูบเลยหมดหมดเท่าไหร่แล้วหมดไปเท่าไหร่ทั้งหมดอะ
สาม เก็บครับยอมรับว่าเก็บ
เจ็บเลยนะ
เก็บเลยเก็บเลย
เงินสี่ห้าหมื่นไปกับรถหมดเลยภายในสองเดือน
เก็บเลย
<laughs>
ไม่รวมอันนี้อีก
เออ รถก็ไม่ได้ใช้
อย่างนี้ ครับ
มันไม่ได้นั่งเลยคนที่จะใช้
สองเดือนเองใช้ได้นั่งรถไม่กี่วันนอกนั้นอยู่กับอู่
อยู่กับอู่อย่างเดียวเลย
เอามาก็สั่น เอามาก็สั่น ไม่รู้จะทำยังไง
แล้วช่างเขาไม่แนะนำบอกว่าให้พี่ไปรดน้ำมนต์ที่ไหนบ้างเหรอ
จะเอาเงินอย่างเดียวครับล่าสุดนี้ยังจะไปให้ผมบอกว่ากล่องกล่อง
<laughs>
อี ซี ยู ผมเสียอีก
อ่าโทษกล่องด้วย
จะให้ผมเปลี่ยนกล่องอีกหมื่นกว่าบาท
โอ้ โหเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ผมบอกว่า ไม่ต้องทำแล้ว ถ้ามันวิ่งได้ผมทำแต่ขอมันสั่นเดี๋ยวผมจะไป
<laughs>
ลบเก้าซอยยี่สิบสาม
อ๋อ
ผมก็เลยมาครับเนี่ย
ตัดสินใจมาแล้วเมียให้มาเหรอพี่ให้มาเหรอที่เนี่ย
มามา
มาครับ
เขาเขาเคยพูดอยู่
บอกว่า มัน มันไม่สบายใจแล้วถ้าไปติดไฟแดงก็ดับก็อาย
เขาเคยพูดว่าอะไรนะ
อืม
เขาอีก สั่น
อืม
อะไรอีกก็
อืมอ่ะ
ตัดสินใจมาเลย
อ่าโดนไปเยอะเลยเผื่อจะมานี่ได้นะ
ตามอาจารย์เล็ก
โอ้เยอะ
กับ
มานานครับ
มากเยอะมาก
กระเป๋าแบนเลยกระเป๋าแบนเลยใช่ไหมครับพี่
ได้มีโอกาส เขาแบนนะ
อ่า
มานะครับใครมีปัญหามาเลยครับ
อ่าโอเคมาที่นี่ผมรดน้ำมนต์ให้เรียบร้อยนะตอนนี้หายสั่นแล้วเนี่ยหายยังเนี่ย
ครับผม หายสั่นแล้วเนี่ยหายหายแล้วครับ
หายนะอ่าโอเคงั้นเดินทางเลยครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับคุณพี่ครับสวัสดีครับโชคดีครับ ไปแล้วครับเคสนี้ก็จบไปได้ดีนะครับอาการสั่นว่าอย่างนั้นนะครับ มาให้ผมรดน้ำมนต์ให้จัดการรดน้ำมนต์ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับวันนี้ก็ จัดไปครับจัดไปนะครับ ครับก็เคสนี้อาการอะไรไหมครับเครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบนะครับเดินแค่สามสูบนะครับติดไม่เต็มสูบเองบึบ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 ติดสามสูบนะครับ อาการติดสามสูบนั้นเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันดูว่าเป็นเพราะอะไรแต่กรณีนี้เจ้าของรถแจ้งว่า นะครับ เอาไปให้ช่างเช็คนะครับ เราไม่ต้องเอ่ยชื่อหรือเอ่ยอู่ช่างนะครับว่าช่างเช็คมาแล้วนะครับช่างบอกว่าเป็นที่วาล์วนะครับวาล์วยันนะครับวาล์วยันนะครับวาล์วรั่วอะไรประมาณนั้นนะครับเราก็ไม่ไม่พูดถึงตรงนั้นกันมากนะครับแต่ว่าคราวนี้ช่างทำการเปิดฝาสูบนะครับเปิดฝาสูบนะครับบดวาล์วทำวาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนประเก็นฝาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปปกติแล้วแต่สตาร์ทเครื่องออกมาก็ยังสามสูบเหมือนเดิมนะครับยังติดสามสูบเหมือนเดิมทำยังไงล่ะครับเสียไปหมื่นกว่าแล้วครับเคสนี้บอกว่าหมื่นกว่าแล้วเสียไปหมื่นกว่าแล้วนะครับก็ยังไม่จบนะครับทำยังไงครับก็ไปให้ช่างทำใหม่แก้อีกตั้งวาล์วเช็ควาล์วใหม่อีกนะครับอีกสองรอบนะครับ นะครับออกมาก็ยังเหมือนเดิมอีกไม่จบอีกทำยังไง นะครับเพราะเขาจอดเป็นประมาณเดือนสองเดือนแล้วประมาณนั้นนะครับไม่ได้ใช้รถเลยหงุดหงิดมากว่างั้นนะครับก็น่าสงสารจริงๆนะครับลูกค้า น่าสงสารจริงๆปัญหาบางครั้งมันก็หาไม่เจอมันก็ไม่รู้จะว่าไงช่างเขาก็ตั้งใจเต็มเต็มที่แล้วนะครับว่าเขาพยายามทำแล้วจริงๆแล้วเครื่องเดินไม่สูบก็มีแค่วาล์วมันจะมีอะไรนะครับวาล์วไฟหัวเทียนหัวฉีดแค่นั้นแหละครับมีแค่นั้นเองครับนะครับหรือว่าท่อไอดีรั่วนะครับก็ประมาณนั้นมันก็ได้เหมือนกันท่อไอดีรั่วนะครับเขาเรียกว่าท่อไปกั้มรั่วก็เป็นได้นะครับอากาศเข้าเกินนั้นก็มีปัญหาจุดนี้ก็เป็นได้นะครับเป็นได้หมดนะครับอาการพวกนี้นะครับเพราะนั้นถ้าอาการง่ายๆผมก็จะไม่พูดให้ฟังนะครับแต่นี่มันเจออาการที่แปลกๆนะครับก็เลยมาเล่าสู่กันฟังครับมาเอามาบอกเพื่อนสมาชิกฟังนะครับ เคสนี้นะครับบอกว่าหัวเทียนเปลี่ยนมาแล้วนะครับหัวเทียนเปลี่ยนมาแล้วนะครับวาล์วเช็คมาหมดแล้วฝาสูบเปิดแล้วนะครับนะครับ คอยก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับคอยก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนกี่ตัวผมไม่รู้นะคอยก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ หัวฉีดก็บอกว่าแจ้งว่า เปลี่ยนมาแล้วเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหมดหรือเปล่านะประมาณนั้นนะครับก็ผมก็ทำวิธีการเช็คนะครับเช็คคอยไฟออกไหมนะครับเช็คสัญญาณมาครบไหมนะครับเครื่องตัวนี้ผมก็เอาไว้เช็คคอยอยู่แล้วนะตัวนี้นะครับตัวนี้ผมเอาไว้เช็คคอยนะครับเอาไว้เช็คสัญญาณนะครับไม่ได้เช็คคอยนะครับเช็คสัญญาณจากตัวกล่องนะครับตัวตัวกล่องนะทำปลั๊กแทนคอยเลยนะครับปลั๊กผมนี่แทนคอยเลยแต่ถ้ามีสัญญาณมานะครับ ไอ จี ที มานะครับไฟตัวนี้จะแป๊บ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 ติดเครื่องนะครับแต่ละสูบเท่ากันหมดนะครับออกหมดทุกหัวออกหมดทุกหัวมันก็ผ่านนะครับสัญญาณมาแน่นอน ไอ จี ที มาทุกหัว ไอ จี ที มานะครับสัญญาณก็ต้องส่งมาที่ อ่าคอยแน่นอนครับคอยต้องออกแน่เลยไฟสูงต้องออกแน่ high volt ต้องเปี้ยเปี้ยเปี้ยแน่เลยแต่เหลืออะไรครับ ไอ จี เอฟ ไอ จี เอฟ เราไม่รู้นะครับเพราะตัวนี้เราไม่ได้ทำที่เช็ค ไอ จี เอฟ นะครับเพราะนั้นเราจะมาดู ไอ จี เอฟ ออกไม่ออกเราก็ต้องดูที่หัวฉีดเช็คสัญญาณหัวฉีดยังไงล่ะครับก็ผมก็ใช้ตัวนี้อีกเหมือนเดิมครับสัญญาณหัวฉีดนี่ฮะอันนี้ปลั๊กหัวฉีดนะครับปลั๊กหัวฉีดผมก็ทำมาอย่างนี้เห็นไหมฮะอันนี้อันนี้คือปลั๊ก อันนี้ connector นะครับ connector หัวฉีดนะเสียบเข้าไป อันนี้คือเหมือนตัวรถนะครับผมก็ทำเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ไฟก็ออกแป๊บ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 ออกเลยนะครับนะครับออกแป๊บแป๊บแป๊บตัวนี้นะครับอันนี้ผมปลั๊กผมเอามาไว้สำหรับ test นะครับ test ให้เพื่อนสมาชิกดูนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เก็บปลั๊กหัวฉีดเก่าๆมานะครับที่มันเสียๆนะครับผมพวกต่ออะไรมาผมก็เอามาต่อนะเก็บไว้นะครับผมจะเป็นคนที่ไม่ทิ้งนะครับนะอันนี้ก็บอกแล้วเอามาจากจักรยานนะครับ <laughs> เอามาดัดแปลงวงจรเอาแค่นั้นเองครับนั่นนะครับก็มาทำที่เช็คหัวฉีดน้ำมันนะครับปลั๊กมาเสียบได้เลยสังเกตไหมครับนี่ ง่ายๆครับผมก็ทำไว้เช็คนะครับปรากฏว่าสัญญาณมาครบหมดสี่หัวนะครับและอะไรล่ะคราวนี้ทำไมถึงไม่ออกทำไมถึงไม่ทำงานนะครับก็ อ่าผมก็จริงๆแล้วผมไม่ได้ช่างเครื่องนะครับผมไม่ได้ช่างเครื่อง ผมก็พอดีอ่าเมื่อก่อนเคยทำเครื่องอยู่เหมือนกันนะครับเคยทำเครื่องเคยเปิดฝาสูบอะไรเหมือนกันก็มีที่เช็คกำลังอัดอยู่นะครับผมก็เอาที่เช็คกำลังอัดของผมเนี่ยนะครับเอามาเช็คกำลังอัดนะครับว่าอ่าปกติไหมนะครับเดี๋ยวดูที่เช็คกำลังอัดผมจะหยิบให้ดูนะครับ นี่ครับ ที่เช็คกำลังอัดผมก็มีนะครับ นี่ เช็คกำลังอัดนะครับ ผมก็มีนะครับ ซื้อมาผมก็เอาไว้ใช้เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วผมทำแก๊สนะครับเกี่ยวกับแก๊สรถยนต์จริงพวกนี้ไม่เกี่ยวเลยนะแต่ว่าผมก็มีติดไว้เพราะผมเป็นคนชอบ ศึกษานะครับว่าวัดแรงอัดได้เท่าไหร่นะครับ ก็มีนะครับ ก็ต่อเข้าไปนะครับเนี่ยกดเข้าไปนะครับ วัดกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ เนี่ยแหย่เข้าไปในกระบอกลูกสูบถอดหัวเทียนออกมาแล้วกดลงไปครับแล้วก็วัดดูนะครับแรงอัดจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ร้อยสองร้อยสามร้อยเราก็ต้องรู้ตรงนี้นะครับว่าขึ้นเท่าไหร่เท่ากันไหมนะแต่ละหัวนี่เท่ากันไหมนะ นี่เลยคือขั้นตอนนะผมก็เช็คดูนะครับปรากฏว่า เช็คออกมาแล้วนะครับมันก็ได้นะครับแรงอัดก็ได้เป๊ะเลยไม่มีปัญหาเลยนะครับโอ้โหแทนเราก็ทำวาล์วมาดีมากนะครับทำวาล์วมาจบแล้วนะครับไม่มีปัญหาแรงอัดได้ปกตินะครับแรงอัดได้มันก็ต้องเครื่องก็ต้องเดินเต็มสูบแต่ว่ามันติดอะไรนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวหล่นแตก <laughs> มันไม่แพงอ่ะแต่ว่าบางทีพวกนี้เครื่องมือเราต้องเก็บไว้นะครับบางครั้งการทำงานต่างๆถ้าเราไม่มีเครื่องมือก็เหมือนกับ เป็นช่างที่ตาบอดนะครับมองอะไรไม่เห็นนะครับเราไม่สามารถจะรู้ได้เดาไม่ได้นะครับ นั่นแหละครับ <coughs> เพราะนั้นเราวัดแรงอัดปกติแล้วคราวนี้ปัญหาจะเกิดจากอะไรเราก็ต้องมาไล่ต่อนะครับรถเบนซินกับดีเซลคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า ดีเซลนั้นใช้กำลังอัดนะครับกำลังอัดอัดลมนะครับแรงอัดแล้วก็ความร้อนสูงนั่นเองครับทำให้เกิดความร้อนแล้วก็จุดเผาไหม้ นั่นแหละครับแต่ว่าถ้าไม่มันไม่มีหัวเทียนเท่านั้นเองแต่ว่าของเบนซินนี่มันจะ เหมือนกันครับดีเซลอาจจะสูงไปเยอะนะครับนั่นแหละครับแต่เราไม่พูดถึงดีเซลนะครับเพราะผมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนะครับ ครับก็เช็คแล้วนะครับคอยก็เช็คแล้วนะครับอ่าครับก็ทุกอย่างก็เช็คหมดแล้วว่ามันก็ปกติฮะมันก็น่าจะโอเคหัวฉีดเจ้าของรถก็บอกเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ผมทำไงครับคราวนี้นะครับทำไงล่ะครับ ผมก็ถอดเลยนะครับพอสงสัยแล้วไฟมาแล้วแรงอัดได้แล้วมันจะเหลืออะไรก็เหลือน้ำมันอย่างเดียวอะนะน้ำมันกับอากาศนะครับผมก็ดูตรวจสอบดูว่ามีอากาศรั่วไหมนะครับอากาศรั่วรอบๆไหมนะครับท่อไอดีแตกไหมนะครับ ท่อไอดีก็ไม่แตกนะครับปกติทุกอย่างครับ ไม่แตกผมทำไงครับอุดปากท่อไอดีเลยครับ ถ้าผมอุดท่อไอดีปั๊บเครื่องยังเดินได้อุดอุดที่ปากปากผีเสื้อครับเอามือปิดเลยนะครับถ้าปิดแล้วเครื่องยังติดได้อยู่แสดงว่า นะครับมีอากาศรั่วเข้าไปข้างในได้นะอันนี้ผมปิดปั๊บนะฮะเครื่องดับเลยนะครับจบครับแสดงว่าท่อไอดีไม่รั่วนะครับอันนี้คืออาจคนอื่นอาจจะไม่เหมือนผมนะครับผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นก็ได้นะครับแต่ผมใช้วิธีนี้นะครับใช้มืออุดปากท่อไอดีเลยนะครับปรากฏว่าเครื่องดับนะเครื่องดับนี่ไม่มีอากาศเข้าไปได้แน่นอนครับนั้นฉะนั้นผมก็ ถอดหัวฉีดเลยครับถอดหัวฉีดออกมา ถอดหัวฉีดออกมาหมดเลยสี่หัวนะครับเอามาไล่เช็คดูนะครับก็ตรวจสอบดูนี่หัวฉีดเนี่ยถอดออกมาแล้วครับ นี่ถอดออกมาแล้วนะครับเป็นไงครับถอดออกมานี่เป็นหัวฉีดใหม่นะครับนี่แต่ผม mark ไว้แล้วนะครับนี่ นี่นะ mark ไว้แล้วนะครับแต่ละหัวผม mark หมดเลยนะครับ หัวฉีดใหม่นะครับตัวนี้เป็นรถอ่า Vios นะครับ Vios นะครับสังเกตไหมครับ หัวฉีดใหม่หมดเลยนะครับสี่อ่าสามหัวสี่หัวเนี่ยครับทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนี่ผมก็ mark ไว้แล้วนะครับแต่ที่ผมเจอคือตัวนี้เสียนะครับตัวนี้เสียเดี๋ยวมาดูกันว่าเสียยังไงนะครับ ทั้งที่เขาบอกว่าเปลี่ยนหัวฉีดมาแล้วแต่ก็ยังเสียอยู่นะครับเราต้องมาดูกันว่าเสียอะไรนี่ผมพันไว้แล้วนะว่าเสียอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการเช็ค ผมเองผมก็ จริงๆแล้วไม่ค่อยได้เช็คเคสนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอามาลองเช็คให้ดูนะครับอันนี้เคสนี้ก็เลยมาบอกให้เพื่อนดูว่ามันเจอได้เหมือนกันนะครับไม่น่าเชื่อนะครับ <coughs> คือค่าความต้านทานหัวฉีดมีปัญหานะครับค่าความต้านทานหัวฉีดต่างกันมากเลยนะครับไม่เท่ากันนะครับ <coughs> โอเคเดี๋ยวผมมาเช็คให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไง กดกล้องให้ต่ำลงนิดนึงนะครับ <coughs> ครับเดี๋ยวกดกล้องให้ต่ำนิดนึงก็ ลองมาเช็คกันนะใช้ มิเตอร์นะครับใช้มิเตอร์ อันนี้ก็สายเช็คนะครับเดี๋ยวผมมาต่อสายให้เรียบร้อยก่อน ดึงเลยครับผมใช้พันนะฮะ <laughs> สายตัวนี้นะครับพันเลยครับพันพันสายหัวฉีดนะครับ ฉีดแล้วก็พันนะครับ ก็เสียบเข้าไป ตืดเข้าไปนี้ ให้มันโผล่มาหน่อย นี่ครับนี่ครับพันไปแล้วนะครับหนึ่งหัวดึงออกนะ นี่หัวฉีดนะครับสายดำนี่นะครับ อีกเส้นหนึ่งทำไงครับ เหมือนกันนะครับผมก็จะการพันเหมือนกัน พันกับปลั๊กหัวฉีดนี่นะครับเดี๋ยวมาวัดกันนะจะได้วัดได้รู้เลยครับว่าเป็นเพราะอะไร บางครั้งก็นั่นแหละครับ <coughs> บางครั้งส่วนใหญ่ผมว่าช่างก็ไม่ได้เช็คเหมือนกันนะช่างก็ไม่ได้เช็คนะครับนี่นะครับพันอะไรไม่กันไปครับนี่พันออกมาก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับสองเป็นปลั๊กหัวฉีดนะครับอันนี้เป็นสายสายมิเตอร์นะครับงั้นเรามาวัดกันเลยนะครับ เสียบก่อนนะครับ จืดเข้าไป จืดเข้าไปนี่นะครับเรียบร้อย เปิดมิเตอร์ก่อนนะครับ เห็นกันเปล่าเอ่ยมิเตอร์นะครับเดี๋ยวผมใช้ มิเตอร์นะครับ ใช้โอห์มนะครับ จืดเข้าไป กดโอห์มแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ คราวนี้เราก็มาวัดกันนะครับมาวัดกันว่าแต่ละหัวเป็นยังไงครับอันนี้สี่หัวนี่เป็นยังไงเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นะครับ ว่าตัวนี้จะมีกี่โอห์มนะครับเราวัดดูนะครับ เสียบถูกเปล่า ตัวนี้มันเสียบกลับได้นะครับแต่ว่ากลับปลั๊กไม่ได้นะครับวัดที่ไหนก็ได้จืดเข้าไปนี่นะครับเสียบเข้าไปแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหม นี่กี่โอห์มครับ เห็นไหมครับสิบสองเห็นไหมครับ สิบสองจุดหนึ่ง เห็นไหมครับตัวนี้ สิบสองจุดหนึ่ง นะครับหัวฉีด Vios ตัวนี้ สิบสองจุดหนึ่ง โอห์มนะครับ สิบสองจุดหนึ่ง โอห์มนะครับ ดึงออกไป อันนี้หัวที่หนึ่งนะครับ ให้เพื่อนเห็นหัวเห็นนี่หนึ่งนะครับ หัวที่สองนะครับ พวกนี้ที่ผม mark ไปแล้วเนี่ยผมรู้แล้วนะครับว่าหัวดีนะครับใกล้เคียงนะครับ จึงเข้าไปหัวที่สองเห็นไหมครับเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวกำลังขึ้นอยู่นะครับ สิบเอ็ดจุดเก้า สิบเอ็ดจุดเก้า ก็ถือว่าโอเคนะครับใกล้เคียงนะครับ สิบเอ็ดจุดเก้า ถือว่าใกล้เคียงเห็นไหมครับ อ่าสิบสองนะครับโหขึ้นช้ามากเลย <laughs> มิเตอร์ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะเป๊ะนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นมิเตอร์ scope ด้วยในตัวครับ ตึงเข้าไปนะครับสองตัวแล้วนะครับ ตัวที่สามนะครับดูนะครับ จึงเข้าไปนี่ เห็นไหมครับ ขึ้นเท่าไหร่ครับกำลังดีดขึ้นอยู่นะดูให้ดีนะครับ สิบสองจุดหก นะครับ สิบสองจุดหก โอห์มนะครับอ่าสิบสามนะ อ่า สิบสองจุดหก เอาประมาณนี้นะครับสิบสองกว่าสิบสามประมาณนี้ถือว่าโอเคใกล้เคียงนะครับเพราะนั้นค่าจะขึ้นมากขึ้นน้อยอยู่ที่สายเลยนะครับสายนี่ก็มีผลนะครับยาวเกินไปนี่ค่าความต้านทานจะขึ้นนะครับต้องจำไว้เลยนะครับยาวขึ้นไปความต้านทานก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับความต้านทานสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับโอเค คลิกเข้าไปนะครับถอดออกมาแล้วนะครับ ไม่มีนะสามหัวนะครับนี่ดูนะครับอันนี้หัวที่สี่นะครับดู นี่นะครับ จึงเข้าไปดูนะครับ ขึ้นเท่าไหร่ครับดูให้ดีตึงจึงจึงจึง อ่าเห็นไหมครับ ขึ้นเท่าไหร่ครับเนี่ย เห็นไหมครับ ศูนย์จุดเก้า นะครับหนึ่งโอห์มนั่นเองประมาณหนึ่งโอห์มนะขึ้นหนึ่งโอห์มประมาณนี้ ศูนย์จุดเก้า หนึ่งโอห์มประมาณนี้ นี่แหละครับปัญหาเกิดจากตัวนี้แหละครับดีนะครับถ้าปล่อยไว้นานๆนี่อะไรไหมครับกล่องพังเหมือนกันนะครับ เลี่ยนกล่องพังเลยนะเพราะโอห์มต่ำมากโอห์มต่ำมากนี่ตัวอ่าตัว ทรานซิสเตอร์ power ที่ในกล่อง อี ซี ยู ของที่มาสั่งมามาขับที่หัวฉีดตัวนี้นะครับทำงานหนักมากกล่องจะร้อนจัดนะครับกล่องร้อนจัดอันนี้ทำให้ หัวฉีด ตัวนี้นะครับฉีดหนักมากนะครับฉีดหนักฉีดจนท่วมเลยนะครับหัวเทียนนั้นดำเลยนะหัวเทียนนี่ดำปิดเลยนะครับ หัวเทียนดำปิดเลยนะครับผมถอดมาก็รู้แล้วนะครับว่าหัวไหนนะครับ นะครับพอเปิดออกมานี่หัวเทียนดำเลยผมสงสัยได้เลยว่าการฉีดน้ำมันมีปัญหาแน่นอนแต่มันเป็นอะไรล่ะนะไฟไม่จ่ายมันก็ดำเหมือนกันนะครับ นะน้ำมัน น้ำ <coughs> มันจ่ายมากไปก็ดำเหมือนกันอันนั้นต้องแยกกันนะครับนี่แหละครับประมาณนี้นะเราก็ต้องมาว่ากันว่าทำไมมันถึงเป็นอะไรอันนั้นวิการนี่แหละปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่ครับดูนะครับ ซึ่งเปรียบเทียบกับหัวอื่นนะครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูมันนับนะครับ อ่าสิบสองเห็นไหมครับ อันนี้ความต้านทานสิบสองก็โอเคอยู่ครับการฉีดประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับดีนะถ้ามันไม่ช็อตเนาะเกือบช็อตแล้วนะครับหนึ่งโอห์มนี่ถือว่าต่ำมากนะครับ ดูสังเกตดูนะครับนี่แหละครับพวกนี้ประมาณนี้นะครับถ้าเราไม่รู้อ่ะไม่ได้เลยนะครับพวกนี้บางครั้งเราก็ไปตกม้าตายว่านะครับเขาเรียกว่าตกม้าตายนั่นเองครับเราไม่รู้ปัญหาว่าเกิดจากอะไรคราวนี้ผมเอาหัวฉีดมาวัดเลยนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรหัวฉีดไม่ใช่เสียเฉพาะโอห์มเดียวนะครับตันก็เป็นนะครับฉะนั้นเราก็ต้องมาเช็คดูว่ามันตันหรือเปล่ามันยกได้ไหมมันตันไหมนะครับเนี่ย ศูนย์จุดเก้า นะตีประมาณหนึ่งโอห์มนั่นเองประมาณนี้นะครับอันนั้นคือปัญหาคือนี่แหละครับที่ผม mark ไว้เนี่ยเสียเนี่ยกระบะไปเรียบร้อยนะครับ นั่นแหละครับจะได้ไม่ปนกันนะครับนี่ประมาณนี้นะครับหลักวิธีการเช็คง่ายๆนะครับง่ายๆเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนนี่ก็แทนหัวฉีดเหมือนกันครับเสียบไป ดูที่ตัวนี้ขึ้นโอห์มไหมเสียบไปเล่นนะครับจึงเข้าไป นี่ <laughs> อันนี้หลอด แอล อี ดี นะครับ ขึ้นเก้าสิบแปดโอห์มเห็นไหม <laughs> เล่นๆนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเพราะนั้น ไอ้ปัญหาพวกนี้บางครั้งก็ อ่าถ้าช่างไม่สังเกตนิดนึงมันก็จะหาไม่เจอนะครับปัญหาพวกนี้นะครับเราก็จะหาไม่เจอเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรเนี่ยคราวนี้เรารู้แล้วนะครับว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะครับ นะเกิดจากหัวฉีดมีปัญหานะครับหัวฉีดโอห์มความต้านทานต่ำมากความต้านทานต่ำมากเลยทำให้ตัวกล่อง อี ซี ยู ร้อนมากนะครับพอร้อนมากๆปั๊บเนี่ยน็อกครับ นะครับน็อกหรือไม่ก็ทรานซิสเตอร์ power ในกล่องไหม้ไปเลยนะครับพวกนี้เจอกันบ่อยๆนะครับบางครั้งต้องดูด้วยนะครับการเปลี่ยนหัวฉีดหรือการทำงานต่างๆที่มันเดินไม่เต็มสูบเนี่ยเราเช็คองค์ประกอบหนึ่ง สอง สามให้ได้ก่อนนะครับถ้าได้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยว่ากันว่าหาสาเหตุให้เจอว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะนั้นอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้เก่งนะครับแต่ผมอาศัยหลักการนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมาหวังอะไรจากผมนะครับผมไม่ได้ไปเก่งกาจอะไรมากมายนะครับก็อยากให้ทำกันเองนะครับบางครั้งมาไม่เจอผมบางอะไรก็อย่าว่านะครับเพราะผมไม่ได้ออกไปอยู่แล้วครับส่วนใหญ่ผมไม่ อาจะไม่ค่อยได้อยู่ร้านส่วนใหญ่ก็อยู่แต่ช่างบิ๊กนะครับ ก็ก็อยากให้ทำกันเองมากกว่านะครับแต่นี่ผมมาบอกมาอธิบายให้ฟังนี่เพื่อนๆจะได้ความรู้กันและเป็นความรู้กันนะเป็นพื้นฐานกันไปเอาไปแก้ปัญหากับชีวิตประจำวันตัวเองได้นะครับจะไม่ต้องไปจ่ายแพงนะครับแต่มันยังต้องไปเสียเป็นหมื่นสองหมื่นนะครับบางเคสนี้นะครับเสียไปแล้ว แล้วไงอ่ะเจ็บนะครับเขาเรียกว่าเจ็บนะครับแต่ไม่จบ <laughs> นั่นแหละครับ ก็นั่นแหละครับเจ็บแต่ไม่จบครับประมาณนี้นะปรับมุมที่ทางกล้องหน่อยนะเพราะว่ามันต่ำมากไปนะครับถ้าไม่ต่ำก็มองไม่เห็นอุปกรณ์นะครับไม่ผมขี้เกียจก้มต่ำ <laughs> นั่นแหละครับก็ยังไงก็คลิปนี้ก็นั่นนะครับ จะได้ความรู้กันไปเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าใครติดตามมาก็อย่างที่บอกนะครับก็ได้ความรู้ไปนะครับก็ผมไม่มีอะไรจะให้นะครับก็อยากเขาเรียกว่าเผยแพร่นะครับความรู้ไป จะได้เป็นวิชากันนะครับเอาไปเอาไปใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับแก้ไขได้นะครับเพื่อนช่างทุกคนก็ยังไงก็คนไหนที่รู้แล้วก็ไม่ว่ากันนะครับคนไหนที่ไม่รู้ก็ให้ต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะครับก็พยายามศึกษาไว้นะครับอย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้วเลยนะครับก็อย่าว่ากันเลยนะครับบางครั้งก็อาจจะไปเจอบางเคสหนักๆมาจริงๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะเข้าใจเข้าใจเพื่อนๆนะครับเหนื่อยเอาไม่จบมันเป็นอะไรว่ามันเป็นอะไรว่ามันเอาไม่ได้สักทีว่ามันเป็นอะไรว่าติดอะไรว่าเนี่ยไฟก็มาแล้วอะไรก็มาหมดแล้วแต่มันทำไมมันไม่ติดทำไมมันติดไม่เดินไม่เต็มสูบมันเป็นอะไรเราต้องหาให้เจอครับนะครับอากาศรั่วก็เป็นนะครับอย่าลืมนะครับเวกัมรั่วอากาศรั่วมากเกินไปก็เป็นนะครับเพราะนั้นการหาอากาศรั่วก็หาไม่ยากครับบางครั้งก็เอาน้ำราดก็ได้ครับ <laughs> น้ำราดเสียงดังฟอดๆก็โอเคอันไหนครับมีรูรั่วบางครั้งท่อดีลึกๆจากไม้ผมรื้อผมไม่รื้อนะครับนะครับ ผมไม่ค่อยรื้อครับเพราะผมไม่ชอบรื้อนะครับส่วนใหญ่ก็จะให้นั่นแหละช่างบิ๊กอยู่ข้างหน้าช่างอาร์ตนะครับเป็นคนจัดการนะครับก็ยังไงก็อยากจะให้เอาไปใช้เป็นวิชาการกันนะครับจะได้ไม่ตกประเด็นไม่ตกม้าตาย นิดๆหน่อยๆ